มดบอกแล้วว่ารูเดิมก็เข้าได้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับมดอีกแล้วนะคะทุกคน เห็นถามกันเข้ามาเยอะมากเลยกับชุดอัปเกรด Ford และ BT ห้าสิบ ใครที่รอดูอยู่อย่าลืมดูให้จบคลิปนะ มามามาเรามาดูชุดอัปเกรดของ Ford และ BT ห้าสิบ ของทางร้าน Starlike กันดีกว่า จะมีขนาดอยู่ที่เก้าคูณยี่สิบเอ็ด ความหนาแน่นอนจะต้องมีความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะคะ อินเตอร์ของทางร้าน Starlike จะต้องเป็นอินเตอร์แบบฟินซ้อน หรือเรียกอีกอย่างว่า double fin สำหรับลูกค้าที่จะใส่ชุดอัปเกรดตัวนี้ที่มีท่อยางเดิม และท่อแทนยางมาแล้วก็สามารถเข้ารูเดิมได้ค่ะ ใส่รูเดิมได้
อินเตอร์คูลเลอร์ฟินเดี่ยวจากทางร้านอื่นนะครับ สังเกตตรงนี้หลอดเล็กมากฟินเดี่ยว มีเนื้อที่ให้ระบายความร้อนได้นิดเดียวจึงทำให้ระบายความร้อนได้ช้า และเกิดอาการ back pressure ทำให้เกิด back pressure ย้อนกลับนะครับ boost จะไม่เยอะ boost จะตกลง และเป็นฟินเดี่ยวทำให้เนื้อที่ระบายความร้อนท้ายครับ double fin หรือว่าฟินซ้อนของทางร้าน Starlike นะครับ สังเกตที่ฟินนะครับ ตรงนี้จะเป็นฟินซ้อนกัน สอง ชั้น หลอดใหญ่ ฟินซ้อนสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าฟินเดี่ยวถึง สอง เท่าเลยนะ
เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ไปเป็นไงบ้างล่ะคะสำหรับชุดอินเตอร์ที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วตัวนี้มดบอกแล้วว่ารูเดิมก็เข้าได้สำหรับขนาดตัวนี้ที่แจ้งไปนะคะก็คือเก้าคูณยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะคะสำหรับราคาชุดอัปเกรดตัวนี้ของ Ford และ BT ห้าสิบ ราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท สำหรับการรับประกันตัวอินเตอร์ชุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวอินเตอร์ ทางร้านรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะแตกรั่วร้าวก็รับประกันนะคะสำหรับใครที่สนใจชุดอินเตอร์ชุดนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้กับทางเพจ Starlike อะไหล่ซิ่งนะคะสำหรับวันนี้น้องมดขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ